ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามทุกท่านนะวันนี้สบายสบายเหลือเกินเลยแหมนั่งรถเก๋ง <laughs> ไม่เคยนั่งรถเก๋งมันนานมากใช้แต่มอเตอร์ไซค์อยู่กรุงเทพก็ใช้มอเตอร์ไซค์ตลอดเวลาโอ้โหวันก่อนผมไปงานซีคอนนะฝนตกนะโอ้โหผมไปกลับมาตอนมืดอะทุ่มกว่าเกือบ2 ทุ่มอะโอ้โหฝนตกไม่หยุดนะน้ำท่วมนะโอ้โหขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าน้ำท่วมนะโอ้โหมันตรงไหนรู้ไหมพี่น้องแม่งไอ้หารถและทุกชนิดไม่ว่าจะรถใหญ่รถเล็กนะแม่งเล่นสงกรานต์กับผมโอ้โหเหยียบน้ำกระทืบน้ำตู้มแม่งกระเด็นมาท่วมหัว โดนรถผมโดนโอ้โหแบบอร่อยมากโอ้โหสนุกนะยิ่งขี่เร็วยิ่งโอ้โหน้ำมันกระแทกหน้าผมกระแทกตัวตุ่มต่ำตุ่มต่ำนึกถึงน้ำตกเลย <laughs> มันมากเลยมีความสุขมากมอเตอร์ไซค์มันเป็นอย่างนี้รสชาติมันเป็นอย่างนี้เนี่ยวันนี้นั่งแบบสบายๆโอ้โหใส่แว่นตาดูเป็นมาเฟียมาก <laughs> มีความสุขอีกแบบนะสบายไปอีกแบบแต่ไร้รสชาตินะวันนี้ไปซื้อสีครับ นะไปซื้อสีหน่อยเดี๋ยวจะกลับไปเชียงรายแล้วไปหาธรรมชาติแล้วครับแม่ วันนี้ต้องไปซื้อสีนะครับ ดูได้รถติดอ่ะ โอ้โหนี่ผมผ่านตรงไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยผมไม่รู้จักอะไรเลยเดี๋ยวนี้ นะเนี่ย รถก็ติดโคตรๆโอ้โหกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้อะไรก็ไม่รู้ที่นี่ นะเอ้าอนุสาวรีย์ไอ้ยา นึกว่าที่ไหนโอ้โหเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเองนะ ติดตลอดนะครับลงทางด่วนมาแล้วติดตลอดเลยโอ้โหความสุขจริงๆนะครับ พี่น้องที่อยู่กรุงเทพนะความสุขนะผมนึกถึงลูกเมียผมเลย <laughs> อยู่ได้ยังไงลูกเมียผมเกิดที่นี่เขารักที่นี่เขาเกิดที่นี่นะเขาก็ชอบที่นี่บ้านเขาจึงอยู่ที่นี่ผมก็มาหาลูกเมียฮะแต่ว่าลูกเมียก็ไม่ค่อยไปหาผมหรอก <laughs> เพราะว่าเชียงรายกับกรุงเทพมันแตกต่างกรุงเทพเขาสะดวกกว่านะผมนั่นกลับอยู่เชียงรายสะดวกกว่านะก็ทางใครทางมันแล้วครับความสุขใครความสุขมันก็ แสวงหากันไปนี่ฮะโอ้มืดตื้อเลยนี่อยู่ใต้ทางด่วนนะ <laughs> ก็แจ้งให้ท่านทราบว่าวันนี้รู้สึกตัวเองเท่ <laughs> ได้นั่งรถเก๋ง <laughs> ครับเอาครับพี่น้องครับสวัสดีครับ